โอ้ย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 พบพบพบ คุณทำอะไรของคุณอะ
สวมแหวนไง
สวมแหวนอะไรพบแหวนมั่นเขาสวมที่มือไม่ได้สวมที่เท้าคุณสวมผิดที่แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวสวมใหม่นะคะ
ผมก็ทำถูกแล้วนี่นา ผิดตรงไหนอะ
อ่าพบลูก เมื่อกี้ที่สวมมันไม่ใช่นิ้วมือลูกเดี๋ยวสวมให้หนูนิ่มใหม่นะแม่ไม่ว่าอะไรหรอก
พบคะ นอกจากที่คุณจะตาบอดแล้วเนี่ย คุณก็ยังโง่อีกเนาะ <laughs> สวมใหม่นะคะพบอะ
ใช่ไง ผมมันโง่ แล้วใครกันล่ะที่สวมเขาผมอะ เฮ้ยป๊อป ในฐานะที่มึงเป็นเพื่อนกูอะ กูขอปรึกษาอะไรมึงหน่อยดิ
ได้ดิ มึงมีอะไรเนี่ยมึงคุยกับกูได้ทุกเรื่องเลยนะเว้ย
มึงคิดว่าที่กูคบกับนิ่มเนี่ย มันดีแล้วใช่ไหมวะ
ก็ต้องดีดิวะ นิ่มเนี่ย เขาทั้ง perfect และก็พร้อมขนาดเนี่ย หายากนะเว้ย คนที่จะรับในแบบที่มึงเป็นได้ เฮ้ยมึงร้องไห้ไหมเนี่ย
กูแค่ดีใจอ่ะ กูจะได้แต่งงานสักทีอ่ะ ขอบคุณมึงมากนะเว้ย
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะเมื่อกูเพื่อนกันนะเว้ย
โหยที่รักคะ ไม่ต้องร้องไห้นะคะ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะดูแลที่รักเองนะ เขารักตัวเองที่สุดในโลกเลยนะ
รักตัวเองครับ
นี่นิ่มๆ ใกล้ถึงวันงานแต่งแล้วเนี่ย ทำตัวให้มันดีๆหน่อยได้ไหมลาดให้มันน้อยๆหน่อย
แหม แม่ หนูอ่ะก็ได้แม่มาเต็มๆนั่นแหละ
อย่าให้มีเรื่องก่อนวันแต่งเด็ดขาด แม่นะได้ข่าวมาว่าไอ้ภพเนี่ย มันเพิ่งลงทุนหุ้นต่างประเทศไป แล้วมันก็ยังเป็นเจ้าของบริษัทดังด้วยนะ
จริงเหรอแม่ หนูอ่ะก็รู้ว่ามันรวยว่ามันมีสวนส้ม แต่หนูก็คิดว่ามันมีแค่สวนแค่นั้นอะแล้วก็ทำแค่สวนอะ
มันก็คงจะเก็บเป็นความลับ ไว้ตามหาคนที่รับสภาพมันได้ไง
เออ มันก็จริงนะแม่ สภาพแบบนั้น ตาบอดแบบ ใครเห็นก็คิดว่ามันเป็นขอทาน
เน่แต่แกอย่าปากโป้งไปเชียวล่ะ เรายังต้องหาผลประโยชน์จากมันอยู่ ไปได้ละ
นิ่ม วันนี้คุณสวยมากเลยนะ แต่เสียดายที่เจ้าบ่าวเนี่ย มันไม่ใช่ผม นิ่ม ก่อนที่คุณจะมั่นไก่หมอนั่นนะ ผมขอจัดกับคุณก่อนได้ปะ
นิ่มแต่งตัวเสร็จหรือยัง
แฟนคะ ฉันมีอะไรจะบอกคุณนะ ฉันท้องกับคุณนะ
ว่าไงนะนิ่ม คุณมั่นใจแล้วเหรอ
ทำไมคุณพูดอะไรแบบนั้นน่ะ ฉันมีคุณแค่คนเดียวนะ
เนี่ย มัวทำอะไรกันอยู่ฮะ แขกรอเต็มงานละ ไปได้แล้วนางนิ่ม
รู้แล้วนะแม่ งั้นฉันไปก่อนนะ อีกไม่นาน สมบัติไอ้ภพ ก็จะเป็นของเราทั้งหมด <laughs>
หลอกเป็นคนตาบอดนี่มันก็ดีนะ มันทำให้ผมได้รู้ความจริง ที่แม่งโคตรเจ็บขนาดนี้
พบ นี่ตาคุณหายดีตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมคุณไม่เคยบอกฉันเลย หรือว่า คุณโกหกฉันมาตั้งแต่แรกกันเหรอ
พบเขาไม่ได้โกหกหรอกค่ะ เขาตาบอดจริงๆ แต่เขาไปรักษาตาที่โรงพยาบาลของฉันเมื่อเดือนก่อนจนหายดี เขาตั้งใจจะบอกข่าวดีกับคุณ แต่เขากลับมาเห็นภาพทุเรศทุเรศต่อหน้าเขา
แล้วนี่แกเป็นใคร มายุ่งอะไรกับแฟนฉัน
ฉันเป็นเพื่อนพบค่ะ เพื่อนที่ไม่ได้แอบกินกัน
การโดนหักหลัง จากคนที่เราไว้ใจนี่แม่งโคตรแย่เลยนะ ล้มเลิกงานมั่นแล้วก็แยกย้ายกันเถอะ ผมจะอโหสิกรรมให้
ลูกพบ ลูกพบอะเข้าใจผิดแล้ว ลูกนิ่มอะไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกลูก
แล้วคุณรู้หรือเปล่า เรื่องแม่คุณเนี่ย กับไอ้ป๊อป
ป๊อป ทำแบบนี้ แม่หึงนะ ป๊อปจะรักลูกสาวแม่มากกว่าแม่ไม่ได้นะ
ครับ เดี๋ยวผมจะจัดหนักๆให้สามสี่รอบ
แม่ นี่แม่แอบกินกับแฟนหนูเหรอ แม่ทำแบบนี้ได้ไงอะแม่ทำแบบนี้ได้ไง
นี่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 พอพอแล้วนี่ ไอ้ภพ มึงจะพูดให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตไหมวะกูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย
กูไม่เคยนับมึงเป็นเพื่อนแม่งตั้งแต่วันนั้นแล้วเว้ย เชิญมึงสะสางความสัมพันธ์ทุเรศทุเรศนี้เองเถอะ
แม่
นี่นี่นี่พอพอนี่นี่พอแล้ว